ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกับผมอีกแล้วพี่น้องนะครับ ปีใหม่แล้วพี่น้องครับพบกันวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องครับก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆครับปีใหม่แล้วนะครับพี่น้อง สิ่งไหนไม่ดีก็ให้มันผ่านไปพี่น้องครับ เริ่มต้นใหม่นะครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังเดินทางก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ เจอกันวันนี้พี่น้องครับก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาดูชวนชมที่ผมถอนขึ้นมาล้างรากนะครับ ใช้กระแป๋งด้านหลังโน่นนะครับพี่น้องครับใช้น้ำสามกระแป๋งล้างรากชวนชมประมาณเกือบสามสิบต้นนะครับ จะพามาดูว่ามันสะอาดแค่ไหนนะครับพี่น้องครับก่อนที่ผมจะเอาไปฉีดน้ำล้างใหม่นะครับ ผมก็ ทำมาตั้งแต่นู่นพี่น้องครับยี่สิบเก้านั่นแหละนะครับ ก็รอแค่ เลือกรากพี่น้องนะครับนี่ ชวนชม ผมตัดรากฝอยออกไปบางส่วนแล้วพี่น้องนะครับไล่นั่งตัดวันนี้เลยนะครับ ก็รอแค่เลือกรากพี่น้องครับเลือกราก อายุของชวนชม ที่ผมถอนขึ้นมาก็ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีพี่น้องต้นไม่ได้โตอะไรเลยนะครับชวนชม สำหรับชวนชมรากตะขาบนะครับพี่น้องครับไม่โตพี่น้อง อายุ หนึ่งปีพี่น้อง เฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งปีนะครับนี่ ตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละมันช้าพี่น้องครับการทำรากตะขาบ บางต้นก็ไม่ได้นะพี่น้องถอนขึ้นมาบางต้นก็ ไม่ได้ดังใจนะครับ อาจจะมีบ้าง เน่าบ้างนะครับรากไม่รอบก็มีนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่า ทำรากตะขาบมันจะได้ทุกต้นนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็รอพี่น้องครับ จะริดใบ ริดใบแล้วก็จะมาเลือกรากแล้วเอาไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งพี่น้องนะครับ ใช้น้ำทั้งหมดสามแป๋งพี่น้องครับสามกระแป๋งนะครับ เดี๋ยวจะว่ามันจะสะอาดได้ยังไงนะครับ มันสะอาดนะครับพี่น้องครับมันสะอาด ไม่ใช่ว่าไม่สะอาด ประหยัดน้ำด้วยพี่น้องครับนะประหยัดน้ำด้วย เราจะล้างอีกรอบหนึ่งก็ได้พี่น้องนะครับ หลังจากที่เราแต่งรากแล้ว ล้างอีกรอบก็เป็นสี่กระแป๋งนะครับนั่นแสดงว่าประหยัดน้ำได้มากๆเลย ก่อนหน้านี้ใช้แต่สายยางฉีดนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นกันพี่น้องครับนี่ ยังไม่ได้แต่งรากพี่น้องนะครับ ตัดแต่รากฝอยออก ก็ไม่รู้ทำยังไงมันจะโตไวนะครับพี่น้องครับ เวลาจะนั่งแท่นชวนชมก็ประมาณนี้พี่น้องครับตรงที่ผมจับนี่แหละนะครับ ด้านบนก็ตัดทิ้งไปก็จะเอาไว้แค่นี้ประมาณสองคืบนะครับ สูงมากก็ไม่ดีนะครับไม่สวย นี่ครับพี่น้องครับ ก็อย่างที่บอกนะครับพี่น้องครับชวนชมบางต้นนะครับ ทำไว้ รากไม่รอบ ก็จำเป็นที่จะต้อง เอามาทำใหม่นะครับพี่น้อง หรือทำไว้แล้วรากมันเล็กอย่างต้นนี้พี่น้องครับรากเล็กมากเลยนะครับ เส้นเล็กเกิน บางต้นก็สวยนะครับพี่น้องบางต้นก็ไม่สวยนะครับ อย่างไม้เหล่านี้พี่น้องครับนี่ ต้นเล็กๆเองนะครับเหมือนการตัดกิ่งไปชำเลยต้นนี้นะครับ รากเขาก็พอได้นะครับแต่ว่า อยากจะ เป็นแผลนิดนึงพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่ปัญหาพี่น้องครับ ผมยังไม่ได้ ตัดรากฝอยนะครับพี่น้องครับนี่ ยังเหลืออยู่แต่จะให้ดูคือ ต้นที่ไม่มีรากพี่น้อง รากไม่รอบรากไม่รอบผมก็เลยตัดทิ้งไปรากมีแค่นี้แหละพี่น้องครับ ตรงที่ผมตัดนะครับ รากมันไม่รอบพี่น้อง ผมก็เลยตัดทิ้งผมจะทำใหม่ ก็มีสองต้นนะครับ ส่วนชวนชมที่ ทำรากเอาไว้พี่น้องครับปรากฏว่า มันมีรูตรงกลาง ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่เน่า เดี๋ยวก็ แห้งสนิทของมันไปเองพี่น้อง อันนี้ไม่เป็นไรพี่น้องครับ เพราะว่าเขาไม่ได้โชว์ด้านในหรอกเวลาโชว์เขาโชว์ราก พวกนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะเสร็จพี่น้องนะครับ มีแต่ต้นสูงๆพี่น้องครับแต่ชวนชมไม่โต ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นั่งทำพี่น้องครับ ทำตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ไล่ล้างรากถอนราก จนวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเอ้วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมปีใหม่พี่น้องนะครับ ไม่ได้ไปไหนพี่น้องครับก็อยู่บ้านเหมือนเดิมนะครับ ขายของ วันนี้เงียบพี่น้องครับวันที่หนึ่งนะครับเงียบ เดี๋ยวพาไปดูดอกสีไผ่พี่น้อง สวยมากเป็นชวนชมสิบเอ็ดสี สิบเอ็ดสีที่ผมทำไว้พี่น้อง นะครับเห็นไหม ช้าพี่น้องครับทำรากตะขาบมันช้านะครับเขาไม่นิยมทำกันหรอก ต้องเป็นไม้โชว์โชว์โชว์พุ่มครับอย่างพวกอาราโซโคสวยๆพี่น้องครับ เขาจะมาทำรากตะขาบกัน เพื่อเอาไปแต่งกิ่งแต่ง แต่งรากแต่งพุ่มนะครับ มันดูสวยดี เยอะแล้วนะครับพี่น้องครับทุกวันนี้การทำไม้สีแฟนซีแฟนซีพี่น้องนะครับ เอาชวนชม เอาชวนชมพันธุ์อาราบิคัมนะครับ มาทำ แฟนซีมีเยอะแล้วพี่น้องครับเริ่มมีเยอะแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วมันทำได้พี่น้องมันทำได้นะครับ อยู่ที่ว่า เราจะใจเย็นกับมันไหมแค่นั้นเองนะครับพี่น้อง สภาพอากาศได้ไหมนะครับ การนั่งแท่นก็นู่นเลย มีนาเมษาพฤษภามิถุนาประมาณนี้พี่น้องครับนะ ถ้าพฤษภาเมื่อก่อนฝนจะตกเดือนนี้ไม่ตกหรอก ก็ จะดีมากเลยก็มีนาเมษานะครับพี่น้อง ชัวร์ ติดง่าย หน้าหนาวก็ติดเหมือนกันพี่น้องครับแต่ว่ากิ่งมันไม่ค่อยอยากจะมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูดอกสีไผ่พี่น้อง เป็นชวนชมสิบเอ็ดสีนะครับ สีมาครบพี่น้องครับเริ่มมาครบแล้วนะแต่ว่ามาไม่พร้อมกันนะครับ มาครับพี่น้องครับพาไปดูดอกชวนชมกัน สีไผ่นะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ชวนชม สียัง มาไม่พร้อมเพียงกันพี่น้องนะครับ เป็นชวนชมนั่งแท่นเอาไว้สิบเอ็ดสีพี่น้อง สีก็เริ่มก็มาเรื่อยๆนะครับแต่มาไม่พร้อมกันอันนี้เป็นดอกสีไผ่นะพี่น้อง ไม่ใช่ ดอกมายานะครับนี่ อันนี้คือดอกสีไผ่นะครับ นะครับ สวยนะครับสีไผ่นะสวยพี่น้อง ผมก็สแลนมาครอบเอาไว้นะครับผมเนี่ย นี่นะครับต้องยอมรับเลยว่าสวยนะครับพี่น้องครับสวยนะครับ สีไผ่นะ ก็ดอกมา ครบแทบทุกทุกสีแล้วพี่น้องนะครับเพียงแต่ว่าดอกไม่พร้อมเพียงกันนะครับ เพราะว่าไม้ไม้ไม้ต้นนี้จะต้องตัดใหม่พี่น้อง จะต้องตัดทดกิ่งนะครับนี่ แต่งกิ่งใหม่นะครับแต่งกิ่ง ถ้าเขาสมบูรณ์เราจะต้องแต่งใหม่พี่น้อง ให้มันต่ำนะครับ ไม้มันยาวเห็นไหมกิ่งมันยาวนี่ เหมือนบาร์บี้พี่น้องครับนี่เห็นไหมกิ่งมันยาว มันไม่เป็นทรงพี่น้องเห็นไหม อันนี้บาร์บี้นะครับ เราต้องตัดมันพี่น้องครับจะต้องตัดมันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่ของบาร์บี้พี่น้องครับ นี่พี่น้องนะครับ บาร์บี้นะครับนี่ ผมเอายกเข้าร่มพี่น้องครับผมยกออกจากตรงนี้นะครับพอดีว่าไม่โดนแดด ไม่โดนแดดวันเดียวพี่น้อง กิ่งโน้มลงเลยนะครับ เดิมทีชวนชมบาร์บี้ต้นนี้พี่น้องครับนี่ นี่นะครับกิ่งเขาจะตรงนะพี่น้อง กิ่งตรงเนี้ยมันจะขึ้นอยู่อย่างนี้เลยนะครับมันจะตรงอย่างนี้พี่น้องครับ แต่ว่าผมยก ไปวางไว้ไม่โดนแดด กิ่งก็เลยโน้มลงนะครับอันนี้บาร์บี้พี่น้องครับต้นแม่ เวลาไปนั่งแท่นพี่น้องครับ จะเทียบให้ดูนะครับ บางทีสีเขาก็ อยากจะเพี้ยนนิดๆนะครับพี่น้องครับ หรืออาจจะสวยกว่าแม่ก็ได้นะครับผม อันนี้คือ ชวนชมที่เอามานั่งแท่นพี่น้องบาร์บี้เหมือนกัน ดูพี่น้องครับสีเขาก็จะเข้มกว่าแม่อีกนะครับ ก็สวยเหมือนกันพี่น้องครับ ต้นนี้ได้แม่มากเลยนะครับบาร์บี้พี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับก็ จากกันก่อนพี่น้องคลิปนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับลาด้วยรวยจังเลยพี่น้องก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานนะครับพี่น้องครับ ก็ขอให้รวยจังเลยนะครับพี่น้องนี่เหมือนดอกไม้เลยนะครับ ขอให้สมหวังทุกๆท่านนะครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ